สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน เก้า and Go เราจะพามาชมภาพและคลิปของโบราณสถานขนาดใหญ่ เขาคลังนอกที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นภาพและคลิปที่ถ่ายเอาไว้เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับของทางทีมงานเราในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเขาคลังนอกเนี่ยบูรณะเสร็จเปิดให้เข้าชมครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปชมกันครับ คลิปนี้ถ่ายไว้ช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ อย่าว่าแต่จะมีนักท่องเที่ยวมาเลยนะครับ ขนาดป้ายบอกว่านี่คือเขาคลังนอกยังไม่มีเลย ส่วนคลิปนี้ถ่ายไว้ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ปีนี้ครับมีป้ายแล้วครับ เขาคลังนอก เดินขึ้นไปดูชั้นบนกันครับ เขาคลังนอกนี่เป็นโบราณสถานขนาดใหญ่นะครับ มีฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างด้านละประมาณ หกสิบสี่ เมตร นักวิชาการนักโบราณคดีโดยส่วนใหญ่สันนิษฐานว่าจะเป็นสถูปขนาดใหญ่คล้ายๆกับบุโรพุทโธที่อินโดนีเซีย รวมถึงเกสริยาสถูปของอินเดียครับ อย่างไรก็ตามครับยังมีบางส่วนเชื่อว่าเขาคลังนอกครับจะมีรูปทรงเป็นมหาพีระมิดเมืองไทยครับ ด้วยเหตุผลหลักๆก็คือ อย่างบุโรพุทโธหรือเกสริยาสถูปเนี่ย ในกำแพงด้านหลังของแต่ละชั้นครับจะเป็นแนวตั้งฉาก แต่ทางเขาคลังนอกครับเห็นได้เลยว่ากำแพงในชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นแนวชันทำมุมแหลมขึ้นไปนะครับ ก็ไม่แน่ว่าชั้นบนๆขึ้นไปที่พังทลายลงมาแล้วเนี่ยก็จะทำมุมแหลมขึ้นไปเรื่อยๆครับจนเป็นยอดพีระมิด ประกอบกับประตูทางทิศตะวันตกของเขาคลังนอกครับทำมุมทำองศาเนี่ยตรงกับเขาถมอรัตน์เทือกเขาศักดิ์สิทธิ์ของศรีเทพเลยนะครับ สำหรับเขาถมอรัตน์เนี่ยเป็นเขาลูกโดดลูกเดียวโดดๆในบริเวณนั้นครับ ถ้ามองจากศรีเทพแล้วเนี่ยเขาถมอรัตน์จะเป็นทรงพีระมิดทรงสามเหลี่ยมอย่างชัดเจน ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่อาณาจักรศรีเทพจะสร้างเขาคลังนอกให้เป็นทรงมหาพีระมิดเพื่อให้เหมือนกับเขาถมอรัตน์เพื่อเชื่อมโยงความศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่าง